ศูนย์พัฒนาวิชาการอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการยศาสตร์ ที่ห้องประชุมโรงแรมสตาร์จังหวัดระยอง ดร.นายแพทย์สมเกียรติ สิริรัตนพฤกษ์ผู้อำนวยการสำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการยศาสตร์โดยมีดร.นลินีศรีพวงผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาวิชาการอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.สราอาภรณ์ชนะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ช่วยศาสตราจารย์นฤทธิ์เจริญพรคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดร.รัชนีกรชมสวนสำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม คุณสุทธิดากรุงไกรวงศ์สมาคมการยศาสตร์แห่งประเทศไทยดร.นลินีศรีพวงผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาวิชาการอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม จังหวัดระยองทั้งนี้ด้วยงานชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมมีสิ่งคุกคามสุขภาพด้านการยศาสตร์จึงมีความจำเป็นต้องมีการถ่ายทอดความรู้แก่เครือข่ายเพื่อสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ด้านการยศาสตร์และสามารถนำไปสู่การปฏิบัติจริงได้ สำนักโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมโดยศูนย์พัฒนาวิชาการอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยองจึงจัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการยศาสตร์แก่ผู้แทนเครือข่ายที่เกี่ยวข้องสำหรับนำไปถ่ายทอดความรู้ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ โดยวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างบุคลากรเป็นเครือข่ายถ่ายทอดความรู้ด้านการยศาสตร์กลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการรวมทั้งสิ้น หกสิบ คนได้แก่ผู้บริหารกรมควบคุมโรคและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบ คนผู้แทนเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนจำนวน สี่สิบ คนคณะทำงานและผู้จัดการประชุมจำนวน สิบ คน โดยมีกิจกรรมสำคัญคือการบรรยายพิเศษนโยบายกรมควบคุมโรคด้านการยศาสตร์ การประชุมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและระดมสมองเกี่ยวกับการฝึกภาคสนามผลการประเมินสถานการณ์ด้านการประกอบการ และการเตรียมนำเสนอผลการฝึกภาคสนามการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านกายศาสตร์การอภิปรายเรื่องการพัฒนาและปรับปรุงกายศาสตร์ในสถานประกอบการขนาดเล็กครับ
ใน ครั้งนี้ ผมผมรู้สึกดีใจมากที่ได้รู้จักทุกคนครับ ผมหวังว่าเราจะช่วยกัน ทำให้ ความปลอดภัยใน ชีวนามัย ขององค์การในประเทศไทย สำเร็จด้วยดี So these are the sentences I learned thirty years ago.
Discuss together how we can train and workers in improving their working conditions, a very important uh, tool for improving workplace conditions. So as part of this orientation. So this